สวัสดีค่ะ ช่างฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวัน วันนี้เป็นคลิปที่ สามสิบเก้า แล้วนะคะ ฝนตกทั้งวันเลย และอาทิตย์ไม่ทำงาน สมองเราก็พักผ่อนบ้างก็ดีค่ะ แต่พักผ่อนด้วยการเติมคำศัพท์เบาๆ ยี่สิบ คำนะคะ เป็นการพักผ่อนสมอง อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Let's go one Priming vaccine Priming vaccine เป็นวัคซีนเริ่มต้นที่ดี Two Ear lobes Ear lobes ที่ครอบหูที่ส่วนใหญ่ก็ทำจากซิลิโคนนะคะ เพื่อป้องกันหูเราอะค่ะ จากการเจ็บที่เกิดจากการสวมหน้ากากอนามัยเป็นเวลานานๆ Three Neutralization Neutralization การทำให้เป็นกลาง Neutral คือเป็นกลาง Four Literacy Literacy การรู้หนังสือ Five Damp Damp ชื้นนะคะ ถ้าเราใส่แมสหลายๆชั่วโมง แล้วมันเกิดรู้สึกว่ามันชื้นที่จมูก แล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนใหม่นะคะ Six Hypothesis Hypothesis สมมติฐาน ข้อสันนิษฐาน Seven Intervention Intervention การแทรกแซง Eight Intrastate Intrastate คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในรัฐเดียวนะคะ เช่นเดินทางภายในรัฐเดียว Intrastate travel ก็คือเดินทางภายในรัฐนะคะ ในรัฐเดียว Nine Citizen at stake Citizen at stake คือความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย การใช้พลเมืองเป็นเดิมพันนะคะคำนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจ ten Disposable mask Disposable mask เป็นหน้ากากที่ใช้ครั้งเดียวนะคะเรามักจะเห็นคำนี้ค่ะ ปรากฏอยู่บนกล่องของ mask นะคะที่เราซื้อกันในปัจจุบันก็คือใช้แล้วทิ้ง eleven Pipeline Pipeline ติดกันนะคะ คือวิธีส่งข่าว คำนี้แปลได้หลายความหมายค่ะ แต่ในยุคของข้อมูลข่าวสารนี้ ความหมายนี่คือวิธีส่งข่าวนะคะ อาจจะหมายถึงวิถีทางของการส่งสินค้าก็ได้หรือท่อส่งน้ำมันก็ได้ค่ะ twelve Dearth Dearth ความขาดแคลน thirteen Plan for the worst Plan for the worst คำนี้แปลตรงตัวนะคะ หมายถึงการวางแผน หรือเตรียมรับมือกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่คาดว่าจะเกิดขึ้นได้ fourteen Specimen Specimen เป็นตัวอย่างสำหรับทดสอบนะคะ หรือสิ่งที่เราส่งตรวจ fifteen Fabric mask Fabric mask หน้ากากผ้า sixteen Accompanied Accompanied จะตามด้วย preposition by นะคะ หมายถึงติดตามไปด้วย ไปเป็นเพื่อน seventeen Accommodation Accommodation ที่พัก eighteen Valid Valid มีเหตุผล ใช้ได้ถึง หรือถูกต้องตามกฎหมายนะคะ nineteen Reference Refrain คือการระงับไว้ ละเว้น Last one ค่ะ twenty Migrant health Migrant health เป็นสุขภาพของผู้อพยพนะคะ ก็เบาๆ สบายๆ ค่ะวันนี้นะคะ อีก ยี่สิบ คำ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ Enjoy Bye.